สวัสดีครับ ผมฮัลโลมาโช ฮัลโลมาโชผู้แข็งแรง บึกบึน กลับมาอีกครั้งแล้ว มาคราวนี้เอาเรื่องมีประโยชน์มาฝากน้องๆด้วยนะครับ ฮัลโลมาโชจะบอกเรื่องโรคภัยต่างๆ รวมถึงการป้องกันโรคเหล่านั้นด้วยนะน้องๆ โรคแรกที่จะบอกน้องๆ คือโรคพยาธิ น้องๆครับ พยาธิส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอยู่ในลำไส้ของเรา และจะวางไข่ออกมากับอุจจาระนะครับน้องๆ พยาธิที่มีมากก็ได้แก่ พยาธิไส้เดือน พยาธิเส้นด้าย พยาธิปากขอ พยาธิใบไม้ตับ โอ้ ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็อาจจะเป็นพยาธินะครับ น้ำหนักลด ปวดท้อง ถ่ายเป็นมูกเลือด ผอมแห้ง อาการแบบนี้เป็นเพราะพยาธิแย่งอาหารไปนะน้องๆ โอ้ น่ากลัวมากนะครับน้องๆ ฮัลโลมาโชจะบอกให้อีกว่า พยาธิปากขอทำให้โลหิตซีดจาง พยาธิเส้นด้ายทำให้คันก้น พยาธิไส้เดือนทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโต และพยาธิใบไม้ตับเนี่ย ถ้าเป็นมากๆ จะทำให้ตับแข็ง และอาจเสียชีวิตได้เชียวนะ มารีบฟังกันเลยนะน้องๆ เพราะต่อไปนี้คือวิธีป้องกันโรคพยาธิ น้องๆต้องรับประทานอาหารที่สุก สะอาด อย่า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 รับประทานอาหารสุกๆดิบๆเชียวนะน้องๆ อย่าอมนิ้วมือ หรือของเล่นต่างๆ เพราะอาจมีไข่พยาธิเข้าไปในร่างกายของเราได้นะสิ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะน้องๆ อ้อ หลังขับถ่ายก็ต้องล้างมือนะครับ แต่น้องๆต้องไม่ลืมข้อนี้นะ ก็ต้องถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะไงครับ ฮัลโลมาโชจะบอกอีกข้อว่า ห้ามลืมใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านเชียว พยาธิน่ากลัวแบบนี้ ถ้าน้องๆคิดว่าตัวเองเป็น ต้องรีบบอกพ่อแม่ด่วนเลยนะ โรคต่อมาที่น้องๆต้องรู้ไว้ก็คือ โรคอุจจาระร่วง น้องๆครับ โรคนี้มักเป็นตอนฤดูร้อน มากกว่าฤดูอื่นๆนะครับ สาเหตุก็คือ รับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอม หรือไม่ก็ดื่มน้ำที่ไม่สะอาด อ่ะอ่ะอ่ามาฟังอาการของโรคนี้กันเลยนะครับ คนที่เป็นโรคนี้จะถ่ายเหลวกว่าปกติมากกว่าสามครั้งต่อหนึ่งวัน โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะอ่อนเพลีย แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วยนะสิครับ น่ากลัวแบบนี้ น้องๆรีบฟังวิธีป้องกันให้ดีนะครับ จำไว้เสมอเลยว่าล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่สุกใหม่ไม่มีแมลงวันตอมด้วยนะครับดื่มน้ำสะอาดที่กรองหรือต้มสุกแล้ว นี่ก็สำคัญต้องถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะครับน้องๆข้อสุดท้ายที่ฮัลโลมาโชจะบอกก็คือต้องกำจัดขยะมูลฝอยรอบๆบ้านจะได้ป้องกันแมลงวันที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไงล่ะ รู้จักโรคไปสองโรคแล้วถ้าอย่างนั้นฮัลโลมาโชจะพูดถึงการบาดเจ็บให้ฟังนะครับ น้องๆครับการบาดเจ็บเนี่ยไม่เหมือนโรคภัยนะครับน้องๆ เพราะการบาดเจ็บคือการเกิดบาดแผลที่ร่างกายของเรา หรือการที่เราได้รับอันตรายไงครับน้องๆ แต่น้องๆไม่ต้องกลัวการป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยง่ายมากๆบางทีอาจเกิดตอนเล่นกีฬาก็ได้นะน้องๆ แค่น้องๆเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างเช่นเวลาเล่นก็ควรเล่นในที่ที่ปลอดภัย ถ้าเล่นสเก็ตหรือขี่จักรยานก็ควรสวมหมวกกันน็อกสนับมือและเข่าซึ่งจะป้องกันการบาดเจ็บได้ถ้าหากเกิดการหกล้ม น้องๆครับเวลาเล่นกีฬาควรสวมรองเท้ากีฬาด้วยนะครับและที่สำคัญฮัลโลมาโชทำก่อนออกกำลังกายก็คือ อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นกีฬาอ้าอ้า อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะน้องๆ นี่ไงฮัลโลมาโชเริ่มอบอุ่นร่างกายแล้วจะไปออกกำลังกายแล้วนะครับน้องๆ สวัสดีครับ